อ๋อต้องก็คือต้องใช้น้ำเยอะไอ้ตรงนี้อืม
มาตีค่ะแล้วก็ มันจะตีไปเรื่อยๆตีติดก้นนะคะ
อืม
ได้หนึ่งลูกใช้เวลานิดหน่อย ไม่ได้
ตาที่นี่มันใกล้แป้งนี้นะ
มันต้องนั่ง มันต้องนั่งเรียบเรียบมันต้องนั่งพื้นถ้านั่งอันนี้มันตีไม่ได้มันต้องนั่งค่ะค่ะปะค่ะ
เอ็น นี่ต้องใกล้ในน้ำเอ็นไม่ใกล้แป้งมาเลย พอเกิดจากมือนี่สำคัญเลย
อืม
ถ้าช่วงมันดีมามันก็กลุ่มราคาแล้ว
ครับ
ไม่ผืนนะคะมา
ใช่ใช่ตลับตรงนี้มันจะเปลี่ยนราคา
แต่ต้องไม่เปรี้ยวมาป้าเตี้ยวมาแค่
ครับ
ไม่ผืน
หนัง
ไม่
ไปค่ะ
เออ
คือจะปกติ
เพราะว่าปกติของที่ปันมือกับเครื่องมือมันราคามันจะต่างกัน
แต่ก็ได้บาตีให้เลย
ค่ะ
คือน้ำมันต่างกัน
อ่า
ตอนนี้ก็เสิร์ฟแบบนี้แหละ
นางให้ดีอ่ะ
อ่า
เสิร์ฟคุณลูกค้า
ครับ
มันไม่ตั้ง
เสิร์ฟว่ามันมีใบเดียวในโลกได้ไหมล่ะ
ดินมัน ก็จะตีตีตีไปเรื่อยๆค่ะต้องใช้เวลาการตีเยอะ
ครับอืม
นี่กับ
ตีเพื่ออะไร
ดู
ค่ะปิดก้นปิดก้นก็แล้วพอตีทีหลัง
พอมันตี อันนี้ทำเป็นหม้อแล้วเป็นสวด
จะ ตีหนึ่งตี
อาจารย์ไม่เคยตีหม้อตีหม้อ
ใช้การตี 3 วัน 3วันต่อได้โมหนึ่งลูก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือ
บางหม้อบางหม้อนะ
เราตีปิดก้นก่อน
อ่าอ่า
เราจะปิดก้นพอปิดก้นปั๊บมันเนี่ยสมมติว่าเราตีปิดก้นใช่ไหมคะ
ต้องตากอีก อ่า
ทิ้งไว้หนึ่งคืน
นึ่งคืนอ่า
พอตีพอหนึ่งคืนแล้วทีนี้เราถึงจะมาตีกลุ่มมันโมทั่วไปอะค่ะ
อ่าอ่า
เราก็ต้องปิดก้นให้หมดเลยธรรมดาคือตีมันต้องนั่งที่พื้น
ครับครับ
แล้วก็ตีแล้วก็ปิดก้นปั๊บแล้วก็ก้มไว้มันเนี่ยอีกหนึ่งวัน
อืม ครับให้มันแห้งใช่ไหมให้มันแห้งใช่ไหม
เพราะว่าเจ้า มันมาตะค่ะเพราะว่าเจ้าเราถึงจะมาตีกลุ่ม
มัน อืม
เราก็มาคัดหินอีกวันนึงเลยลาวพอตีกลมเลยช่วยเลยทีนี้มาคัดหินลาวคัดหินกับจังก็แกงอีกแบบนึงลาวค่ะ
พี่ต้องอธิบายเรื่องไล่ด้วยดิ
อ๋อกระบวนการ กระบวนการมันต้องใช้เวลา3 วันใช่ไหมถึงจะได้
ถ้าเป็นการตีโม่แบบโบราณใช้3 วันค่ะ
ครับ
ปั่น1 วัน
อืม
ตีปิดก้น1 วันแล้วก็ตีสำเร็จรูปก็คืออีกวันนึงแล้วก็
ครับ
คัดหินอีกวันกับที่วันค่ะ
สี่วันอ๋อ
ถ้าเป็นโม่โบราณนะคะแต่ถ้าแบบสมัยไม่เนี่ยเราปั่นเสร็จแล้ว
ครับครับ ที่แป๊บเดียว
ต่อเช้าเรามาตกแต่งปาดก้นคัดหิน
อืม อืม
อ้อยอ้อย
ก็ทิ้งไว้ได้เลยแล้วก็เผาได้เลยค่ะ
เอาแนวไม้ที่มีลายมาหน่อยไม้มา
นั่นเอกลักษณ์ของสทิงหม้อเวลาจังหวัดกรุงเทพหรือว่าฝรั่งก็มาดูเขาจะมาดูที่การตีหม้อเพราะว่าที่อื่นจะไม่มี
อ่าใช่ใช่ใช่ จะไม่มีใช่
นอกจากสทิงหม้อทีเดียว
อืมอืม
ก็มาดูการตีหม้อค่ะกับการขึ้นรูปสองอย่างค่ะ
ครับอืม อืมครับ
เดี๋ยวจะให้ดู